บริจับไม่งอดไม่แง่ตี้เนาะ <laughs> ไปมูานาโซ่ในเด้อแทกไกลๆนี่อยค่ะจะไปไก,กลหน่อไปเบิ่งเอฟซีเพื่อนเขาอยากเบิง่งตอนอันน้องอ,อาเบยเอามาอ,อคีชีต้นน้องนอนไปเพื่อนซื้อได้บ้านเลยด้วยโอ,อ้ชาถุกละดีใจนะเพือ่อน <s> อยู่บ่มีแต่ว่าโบสามโบแซงเพื่อนกระยาโบเอาใจเพื่อนกระยาปลาเพื่อนไปไปซังซีแหละมีแต่โบห้าเพื่อนมาอยู่โตเฮาคือแม่ก็ไปบ่ฮอดแล้วแม่มีรถมีรางยายาโบเป็นยังโบมีรถกับโบไปกับโบเป็นยังมีแต่ว่าทำจิตใจให้สงบ บให <esi> <ok ài> <AN> ้จิตใจเครียดแค้นเพิ่นกับยาบัวให้อะน้องพลังหันมาบัดนี้คอยขับลงแรงไปทีเรียบร้อยสร้างกำลังสิกรับเนาะกำลังกินข้าวกินหนามโอ้ตัวพลังเลยทางสร้างกำลังกินข้าวคือว่าโดยโดยโดยอะในทางงานสร้างเป็นกินข้าวพลังเลยเพราะว่าต้มน้ไม้ต้มน้ไม้เนาะเมือนี้ปนยังอษ์นะปนปลาปนปลาต้มน้ไม้ ปลายังอะนะปลานี่แหล,ปลปะปลาทูนี่แหละอ๋อปลาทูปลาปลาทูปลาวันเป็นอย <c oughs> ่างไเบิังมาหล่อบิังผลงานทางสาบเหมือนกับเห็นหอดใสเ่เพื่อนเอาไงโอ้ดีๆสาบเรียบร้อยเนาะ,ะจนขำเป็นอย่างเนาะตอนนี้ก็หกโมงล้วเป็นอย่างไรเนาะฮะเออยันปูมาบดโอ้โอ้โอท่านอ้องเอาบวยอเพิ่งมาแต่ใส่อย่อะนะคืออาบน้ำมาถ่ายอยู่อู้อ่าตดิ โปรนี <ểu? S 1> ่เนาะโอ้มาได้ใช่นะฮันกีซีอีกแล้วเอาสบายดีพี่น้องไงโอ้ต้องกำลังมาเลยหากีซีใช่นี่บอกซีอันหนานโอ้บึงบงได้อีกแล้วพี่น้องกีซีเอฟซีบางคนก็บลจักกีซีมาอยู่บางไกลเอ้ามันยั้ยงกีซีเผื่ออะไรวะขี่กวกไม่ขี่ครึ่งหมขี่ชอเอฟซีบด่นบางคนเพิ่นบุหูเด้กะสิมาบอกเพิ่นมันอยู่ในต้นจิกต้นนั่นแหละพี่น้องเลยนี่เป็นชอเนี่บางคนกับปัาเฮือเนาะ แล้วแต่ผู้สีเห็ดพี่น้องโอ้มือมนีิกะได้เป็นสอง,งามเลยมือหนิงามงามงามมือนีิเป็นไปมือนีิงามได้ดีโอ,อโอ้งามมือนีอิเนาะงามงามขากะล,ลิ่น้องเลยดำจุลูอยู่ดำจุลูสวัสดีท่านแม่บันเดอร์สวัสดีแม่กินชนะ้านนงนะกินมงนังงายโอ้กินมังงายเจ้าวันนี้ซ้ำนี่ได้จักโลเจ้าวันซ้ำนี่น้องสั่งมึงดูสองโล่สองโลบ่ะหมู่วานนี่ได้จักโล่หมู่วานนี่ 2โลคือกันเนาะเหมือนกสิ2โลอีกโอ้2โลอีกแต่ว่าต้นนี้มันสินักดีมันเป็นน้ําตเหลืองๆมันจากเบาหน่อยนึงนี่ๆเหลืองๆมันกเบามันบน้ํามันแต่ว่าตัวได้ก็ได้พี่น้องเอ้โอ้มื้อนี้งามแฮงเลยมื้อคืนนยังว่ามันมันจักมีติดกาบหน่อยนึงแต่ก็น้องเพิ่นก็คึงเอาแต่แต่ดินมันนั่นแหละเออตแต่ขี่ซี่แหละเขาจคงนน่ะจะเอาเย ยังินเว่าอะวบ่น้อกไว้เอโอน้าอึกทูขึ้นไปนองเว้ยเพิเอาน้าอึกเหลินเ่เลยนน้าอึกเนาะไปหรอใช้มือนี่ฮะถัวมััวเพเลยบ่ออตัวผัรถชาวันเกือบมือเออ โตจนดำครูขลีไปาเกือกกิชีฟาล์มบูก <c oughs> ็นุ่งเนเสือแขนยาวสงขางาหน่ะนุ่งอยู่บ,บ่เออเสือแขนยาวไปนุ่งเออมัน,ม,นมันอึดอัดเนาะมันอึดอัดมื่อไห่บ่ได้ไปหานทางเก่าไปหาทางใหม่บ่เมืเอไห่ ทางใหม่เนาะอม,อมี้ไปหาทางใหม่เขาไปหาอยู่ในคลอง,งวัวกระสีนี่เขาสลายยัดมีเยอะต้องเอโดยเพื่ออามหนักเป็นบริจับมไม่งอดไม่งแง่ตี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวมันหลีนะกาใหม่โบเห็นมีเหมือนเนาะโอ้ยมันบกาเห็ดขอยดอกเออแน่นบ่มันย่านเขาบริเก็ตก่อน กระจับกระ้จากความเจ็เต็มตอดวขาวดอกนังเหนียวนังเาเอยหลนังน,น้ำนบิดแล้วเออเคยน้องบอพันทันเดพันห่อนตะกี้คือชิบนังด้น้เาเาแ้นั่ง้ำตะกี้อเอ,อ,อาตะกี้อาบน้ำอยู่บ่ซะตอนหยุกฝ่าใหม่นะอ <c oughs> าอย่ยังมีสบู่ใส่น <c oughs> าะเออมมือนี่ก็มีสบู่มียาอะไรพวกอ ที่อาบละละบ่มียังเลยมีสชมพูประหอดบ้านผมบอกเหมือนเนี่ยคือประหอดบ้อดเท่านี้แหละโอ้แถวใกลด้วยงานเท้าการเขียนนั่นแหละโอ้บนเท้าการเขียนฮะเออแสดงว่าโบกไกล่วใกล้นี่เนาะเออยังมีอยู่ไปหาเห็ดซองเบ่คือมันมีกี่สีบ่ก็ไปหาเพื่อเห็นบ่มลี่มลี่เท้าใบเท้บันไดงาใบมังบ้านโอ้มันอยู่แถวงามเนาะ ตอนนั้นอตอนไปหาเห็ดกับไปหาอันการกบกขอขอขนันเขียดมาอันสองอันจะขึ้นไปเบิ่งกันระายโอ้ึ้นไปเบิง่งแล้วมันร้ายนะแต่ว่าช่องดามที่เสีนเนาะโ<ด>บเห็นพี่น้องเลยสลายไปหาช่องโบเห็นนอกจากขึ้นไปเลี้ยร้อแสดงว่ามีแต่ขึ้นอย่างเดียวเนาะ <c oughs> <c oughs> มื้อนี้ฝนตกแต่เช้าพุ่นพี่น้องแต่ว่าตอนแรงบ่ได้ตกต้นน่ะตกเก่าน่ะขายแล้วเรียบร้อยเนาะเราเออได้เท่าไหร่น่ะได้60ได้60,000โอ้2โลก็60,000หรือ60,000ีบพี่น้องเอ้ยังเอาสะออนมันอยู่เออตะกี้เลงัวน่ะยิงเอาเอากทุนยิงเอามุนเด้อยู่โคบ้านเจ้าบ่เออ่นีแล้วานี่มดแล้ว มันออนมันโยกไก่ต้เมืองซมมีแพไโดแไก่ๆนี่เขาจะไปไก่ไปเบิ่งเอฟซพอเขาากเบิ้งตอนน้องเอะเบยเอาหมกี้ชเชีแบบใดเวลาไปเย่าอยาาพอลัวอย่าขึ้นมาวะวลไปเบิ่งสิไปเบิ่งขึ้นต้นสำพุยเคยไปขึ้นนะต้นสำพุยเสมีกพุยกันสำารอรดชุ้งลิเนาะใหญ่ลิะ ทางยาทันสู้พยันทีเจ้าฮันสีหองนาะพอแล้วจะนัคอฮะไปกระบอกกาขึ่งเราจะบอกวัยใ่ใช่ไหมครับงามงามเลยัวเลยเปิ๋ยดำสองโลมันได้ละเอาไว้ชื่อพึ่งนัวจะชาวพันเดอร์เบอร์เดอร์ให้แม่ชาวพันละเพาะไม่ใช่ชื่อพึ่งนัวพึ่งนัวกินกับมังนี้นะ ฮามันเลยซื้อคือไปนัวโอ้น้ำมันก็ได้ไปหามาทำ้านี่บ่โอ้ไปหฮามันมาทำไมฮ่าฮ่าบ่เป็นยังเอาไปเอาไปกินเลยเอาให้น้องเบื่อกินแม่กินผัดเจ็บท้องกินน้ำมันโอ้ฝนตกเนาะตัวเนี้แหละบัวเกี่ยวที่เป็นน้ำหยังเนาะทองขาเท่าแล้วมันยั่บยู่ เขาไทางนี้ยางเอารถกลับไปบ่ายช่างเห็ดเฮือนดึยินข้าวแล้วบ่ทางน้องไบเพร่ะเราได้บ้านอลไได้เออชาทุกและดีใจนะเพื่อนอยู่บ่ดีใจเออดีใจเพื่อนอะไาบ่เออเออ เขามีรถมีรางเ็ไปเยียบไยามเพิ่เนี่ยหมมีเนาะขี่เกิดไปก็ได้ไกลอะไรรอบุหจักบ้านเขาข่อยก็ยังบุหูอกันจากบ้านเนีบ้านนันยังก็ค่อยหู่ข่อยกับไปแรกเราถ่ายก็มีหู่ยูบ้านต่อเคยไปยักเถอมันยังก็วานจะอยู่บ้านในียงตนอ็ลืมแล้บ้านนาทึงยังบ้านนาทึงก็ยูชวันเลออันก่กะเบ้าบ่มอเกลี่ยกะเบ้าบ่มอ บ้านน่าทงพุ่นมาพอบางนาอยู่ฮะจะบอวยยังยินแต่ข่าวขยกันบุเคยไปจักขยันอยันติดตามข่าวบรรยุทางทุนงานนก็ได้บมานลงพุ่งเข้าเขาไรให้มันไปแล้วบรรยุน้ำู้พ่าบางนาอยู่บ้านอันนั้นอะไรบ้านมาไอ้หว่าวมังกินอะไรนี่แหละคุณเออไปน้ำเดียวละอยู่น้ำกันตอนนี้นั่นเห็นข่าวบรรยุ อยู่ํากันแล้วตะกี้หากันอยู่หาผู้นึ่งหาผู้นึงบวันไ้เห็นกันแล้วบวันยาครั้เขาเป็นเพื่อนลูกเออข้าวกระนบเอาชาทุกมีพอขึ้นมาขอบใจทั้งทีมงานพร้อมเด็ดเลยขอบใจผู้ใหญ่ใจดีพร้อมดีแม่ขอบใจผู้สูงสุดมีแห้งแล้วคลังเขาอยู่กับลูกเขาพัวลักกับฟังเบิ้งตอนนี้กับผู้ใหญ่ผู้ใดสิซื้อให้แต่ว่าต้องเบิ้งอันสุดเพิ่นนั่นแหละเพื่อทีอยู่น้องจะถือกันบ่หรือว่าจังไง เออถ้าว่าเพิ่นอยู่น้ากันได้ก็อาจิอยู่ได้บาหันผัวเราผัวเราเป็นบ่าเฮากัได้ก็ยูน้อไ้ัวยูใส่มันยูหัแล้ผัวยูใส่มันยูหันนั่นอยู่เนาะเออเอาเอาเอาบางนอยู่นองเพราะว่าทางพ่อแพจมันกำลังดำเนินอยู่ ทีมงานทางนั้นกำลังดำเนินอยู่กำลังดำเนินการอยู่กระพังไปเรื่อยๆไปตรงไหนก็ถือเรากะหญ้าได้ชำเพื่อนนะเพื่อนเนื่อกระพางกระพู่อ่ะชี้ได้สำใด้เยวะเดินมาแจ้งข่าวดีซือแต่ว่าก็สิเห็ดมือได้กับโบจักคือกันนะนะนี่แต่ว่าได้ยินข่าวเป็นดีซื้อกันแล้วแล้นั่นได้นะมีหลายของอย่างเลย ไปขายขี้ชีโอ้ทางอาเบย์ขาไปขายขี่ซีพี่น้องขีก้าไปเาไปจุดชมเขาจุดชมนี่นี่ใรทองยางเฮ้ยจังเลยเวียดสิอมันเห็นมุนรบาดอ่ะติดเรามันเอากะยามันกเอกมันมันกได้มุนได้ลูกอ่ะเวียดอันนี้ ่าเก็บใส่เก็บใส่แล้วชะกะต้าหามถั่วแล้วหน่ะแล้วปกติแล้วขี่ซีมุนสำได้่นก็เอาอ่าแต่ว่าบ่อยคนไม่คนหินลูกนี่แหละไปหาแม่ป้ายปลาได้ไหนมันไกลเนาะโอ้ยเจ้าไปไปหายังช่างยังเห็ดเหือนช่างไม่ได้เห็ดเหือนก็ไปได้ยุปลาผัวไปเก็บสแน็คน้อย ขุดฉันป่าเ,าเขาก็ชื่อโลชาวพันฉันป่าะนะเดาเห้งฉันป่าน้อ,อยเดาเคยเห็นฉันป่าฮะฉันป่าโดยฉันป่าเขาชื่อโลรโร<อ>ชาวพันหัวหัวซีดินนะบอเออแม่โอ้หัวซีดินเขาซื้อโลเท่าไหอยู่พี่โลชาวพันโอ้ไปหาดบนมือได้อีกบ่โลหนึ่งบนหันเฮาดขุดบนเมืองจะได้สามโลสามโลบอ เออน้องเบย์เคยขุดอยู่บ่อซานดินนะมีอยูบ่อตอนนี้นะมีกำลังคายตอนนี้เลยยันคอยย่อมคอยมันมันยันได้กระโลนยันไม่ชิดกันห้ามันค่อยค่อยเคยยุบไปหาน่ะเถื่อเดียวเท่านั้นได้ค่อยอยู่กำมึงโอ้ยบ่อยดอกบัะมันต้องไปได้ะไรมั้งเนี่ยลงอันนี่ลงชะกตานี้ยันเจ้าอายนี่ไปแบบนี้ ไปขายช่างอาเบอร์ไปขายกีซีไปสิไปใายบ่ไปขายคัมเนี่ยจะบเห็นมาตอนคัมเห็นบ่ก็จะว่ากีซีไปต่อยขายคัมก็จะถามไปขายยังอาเบอร์ขายคัมตอบเอาไปขายคัมเราไม่ใช่ไกวงอาะไม่ยังเห็นยังอ่ะนะแป้ขึ้นหนาวเขาะอยู่างอ่ะทาแป้งโอ้ธรรมดาเอาหนามทาแป้งเสริมหล่ออีกโอ้ยอย่าอย่าปัดออกเบอร์ไลน์เขาสิปู่พทาแป้ง มีดวงวัไนะกันทาเป็นกับมีได้ผู้ายติดเขาเห็ดตลกๆมีผู้อยากเบิ่นไหมเคยกินต้ะไหมบ่เหมือนนี่มียังไงปลดปลาปลดปลาปลานิลอ๋อปลานิลปลานิลนั่งชื่ออันเขาตัดเอาไว้อันเคล้าไว้ชำนี้ทันชิบพันอนมันไั่เคยชื่อเราเคยปลดให้ช่างกินโอเคโอเค ่ถือว่ามือนี้กับภารกิจทางสร้างเฮาเนาะไปด้วยก็ได้โบกได้ก่ออยู่เทิงก็ถือว่าเพียงแล้วเนาะแต่ว่ามืออื่นประเทศก็อาจซิมอันแอมทั้งทิงบลูมุมทั้งทิงกับเบิ่งกันไปไปียงนาะว่าโปรเซ็ตจังเดยเพียงไงเออถือว่าตอนนี้กับเพิ่นก็ได้กลับไปเมื่อแล้วเนาะนองเาะทางสร้างก็ได้ทางน้องเอาบไยเพิ่นก็ไปขายขี่ซี่มาท่าขี่ซีเพีองเนาะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวอ่าเรื่องราวทางสาวใบเพิ่นเพียงเนาะสาวใบเพิ่นก็ได้ ได้ทราบเรื่องเนาะว่าทางสบายพันนี่จะได้เฮือดแล้วพี่น้องเนาะเออสบายพันจะได้เฮือดแล้วโอ้อันน้ำอันอน,น้ำประตูมาแล้วนงงลเนาะประตูมาแล้วพี่น้องเยลืมเบิ่งนี่ใส่สังกะสีเนาะใส่สังกะสีพี่น้องเไยประตูเปิด <c oughs> จทอทอยังถ่ายปิด น้ำคังบ่งิจาคบ้างน,น้ำยังอยู่บัดพ่นแล้วเนาะบัดมื้อน้ำแล้วกะซาน้ำออกนี่ก็เป็นนั่นท่อน้ำเสียเรื่องอไงก้าว่าสีไปเยี่ยบปลาย่างเหมืนบ่อทำมีร <c> ถ <oughs> ทางสบายบัตรเป็นไปได้คือแบบ ถ้าว่ามีรถจักนะถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนได้แล้วก็เป็นอะไรบบโปรไบเป็นได้แต่คือวแบบโปรไปกระทั่งนะเจ้าก็อ่ายินดีนะเพิ่นอยู่ที่ยินดีเนาะดีใจเนาะเพิ่นได้เฮ็ดเลยเพิ่นได้พาแล้ยเพิ่นก็สิบ่ได้ไปวุ่นไปว่ายหลายบ่อนเนาะแล้วเพิ่นก็บ่เป็นคนเร่ร่อนไปนะตันนี้เพิ่นมีเฮือนมีซาดแล้วมีอยู่กับเพิ่นอยู่กับบ่อเทินได้ก็โอ้ยคอยก็ดีใจคือกันถ้าว่าเพิ่นเป็นพังเป็นพาแล้ว แม่ชีบึงม่กระเทาะแล้วแม่บึงบ่ได้ไหมมันห้าตีพัวยังเดียวกระยาเพิ่นบัวื้อซาเพิ่นพอเพิ่นเป็นคนนั้นนั่นเดีเอาประกวดสิแข่งกับมันเป็นไปบ่ได้แหละมีแต่ปล่อยเพิ่นไปซะบกูดบกแค้นเพิ่นกระยาเด้อบกเค้นบกแค้นเพิ่นกระยามีแต่ป้า่นเลาะก็จะเป็นนั่กกะปล่อยเพิ่นไปเพิ่นอยู่นำพัวนำยังบ่เทิดเพิ่นเอื่นในชานกะซาถูกยินดีนำลายลาย เพื่อนอาารย์นูนแล้วก็แม่มีตะวันโบสาบโบแสเพื่อนกระยาโบว้าจะเพื่อนกระยาปลาเพื่อนไปเพื่อนซันสิแหละมีแต่โบห้า่เพื่อนอยู่โตเฮาคือแม่กะไปพอฮอดแล้วแม่มันมีรถมีรางยายาโบเป็นยังโบมีรถกับโบไปกับโบเป็นยังมีแต่ว่าทำจิตใจให้สงบโบให้จิตใจเครียดแค้นเพื่อนกระยาโบห้า่เพื่อนกระยาโบตี้โบขาเพื่อนชวนเพื่อนไปแบบนั้นกะถือว่าโอเคละเอโบว่าไปยา มีแต่ปล่อยเพลินไปยินดีน้ำเพลินนั่นแหละมีแต่ทำตัวสบายสบายไปโดนเอ้า,อาก็มีแต่สัตว์แหละเป็นเรื่องเล่ากันได้เนาะกะถ้าวพังเบิ่งมืออื่นมาเพือเป็นทางทางสางพืชเลยเอาแบบของน้ำนี่นก็ได้ทำเบ่หน้อยกระสีปับก่อนเพียงเนาะขำเมิดปิดตาแล้วเป็นปเลนยก็บ,บอกทางแม่เพิ่งเนาะเพี่นอ้องปล่อยว่างเพื่นปลงอยอย่างให้แม่เพิ่นคิดไรเนาะ บวยให้กดให้แค้นในเครียดแก้นกันพี่น้องมนุษย์เนาะกาเฮ็ดจังได้แหละพี่น้องไอ้คนเป็นแบบสั่นเนาะเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วพี่น้องเอ้คนเสียสติสิกับกับโบได้เนาะพี่น้องเนาะนอกจากมีเงินอะไรอ่ะล้อเฮากับโบมีเงินเฮากับสั่เฮ็ดซ้ำที่เฮ็ดได้เนาะเออกัสิประมาณนี้แหละพี่น้องนะไายสเพี่น้องพ่อๆกันอีพีน่ะจะเลอีพีนี้ก็กล่าวคันว่าสบายดีพี่น้องสบายดี